สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายพ่อแม่พี่น้องยามเที่ยงๆเด้อค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำยายภาดาเนาะค่ะเนาะ ตำซั่ว ตำซั่วข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง อยู่ในช่วง โรคระบาดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะถือกักบริเวณออกไปไสบ่ได้นอกจากซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะกินหยังก็กินไปเนาะค่ะเนาะ โควิดระบาดพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เยอรมันก็ อัปเดตล่าสุดกะ คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นซุมื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่เขต ติดต่อกับอิตาลีเนาะค่ะเนาะ มามามาค่ะ ตำซั่วเนาะค่ะเนาะตำซั่วบักแตง มาค่ะพี่น้องผักก็บ่มีดอกค่ะพี่น้องออกไปไสบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ออกไปไสบ่ได้ บ่กล้าไปไสเลยค่ะ ซุปเปอร์มาร์ทอยู่ติดบ้านนี่ก็มีค่ะแต่ว่าก็บ่อยากออกไปเนาะค่ะเนาะมีเท่าที่กินกินเท่าที่มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มีบักพริกหน่วยเดียวเท่านี้ค่ะกับไข่ต้ม2หน่วยเนาะค่ะเนาะ กับองุ่นค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเด้อค่ะพี่น้องกิ้งกิ้งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายภาดา ที่เฮ็ดลงไปเนาะค่ะเนาะ ไข่ย่างหมักตูมค่ะพี่น้อง แล้วค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ เปิดหนังมันว่าค่ะ มาเลยจ้ะ เผ็ดๆส้มๆพี่น้อง พริกหวานแก้เผ็ดกรอบกรอบค่ะพี่น้องกรอบหวานค่ะ มานี่ <coughs> บ้านเมียฝรั่งลูกโซ่กับบ่ได้ไล่ค่ะพี่น้อง ค่ายากเฮ็ดงานบ้านพี่น้องเอ้ย หน้าก็บ่ได้ แต่งได้แปลงหรอกค่ะ แซ่บอยู่ในดูนี่พี่น้อง ทำเองแซ่บเองค่ะ แซ่บค่ะ หิวติ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง มันจังแซ่บเนาะค่ะเนาะ ไข่ยางมะตูมค่ะพี่น้อง กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ค่ะ ช่วงสถานการณ์แบบเนี้ย ไปไสก็บ่ได้ กินไปจ่มไปพี่น้องเอ้ย ซังหลายโรคอันนี้ เสียหายทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ระบาดทั่วโลก ปานโรคห่าเอาโลด มาเลยจ้ะ นอนดึกเนาะค่ะเนาะ ซดน้ำตำบักแตงเผ็ดๆ พริกปาปริก้า มีวิตามินหลายค่ะพี่น้อง หวานๆ กรอบๆ ค่ะ กรอบๆ นะคะ ซดน้ำตำบักแตงก่อนพี่น้อง ผักบ่มีค่ะมื้อนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านก็มีอยู่ แต่ว่าย้านเนาะค่ะเนาะ เซฟเจ้าของค่ะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเปิดบ่ อยู่ใกล้บ้าน นั่งจักรยานไปก็ได้ค่ะ ถีบจักรยานไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายประดาบ่ไปค่ะ ย้านเนาะ เยอรมัน <coughs> ทางการเขาก็มีหนังสือมาเนาะค่ะเนาะ มีจดหมายมา ให้ทุกๆบ้าน ในการ <coughs> ปฏิบัติตนจั่งใดให้ถูกต้องเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับโควิดเนาะ ก็มีจดหมายมาค่ะ แบบจดหมายอิหยังวะติ มีกระดาษนั่นล่ะจ้ะ กระดาษจดหมายมา เขียนบอกว่า ให้ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดให้สะอาดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซักผ้านี่ก็ให้ฮ้อน น้ำฮ้อนๆ เพราะว่าไวรัสเนาะค่ะเนาะ โควิดน่ะ เพิ่นกลัวความร้อน ย้านความร้อนเนาะค่ะเนาะ ซักผ้า เขาก็เขียนบอกมาว่าให้ซัก 70 60 องศาค่ะ ให้ซักน้ำร้อน 60 องศาเนาะค่ะเนาะ ที่จับประตูนะคะ ที่เปิดประตูเนี่ย ก็ให้เอาแอลกอฮอล์เช็ดเนาะค่ะเนาะ ทุกๆครั้งเนาะ ให้ล้างมือดูๆค่ะ แล้วก็อันครัวนี่ก็เฮ็ดให้สะอาดสะอ้านค่ะพี่น้อง แล้วก็ผัวเมียนี่ก็บ่ให้สุงสิงกันเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ห่างๆกันไว้เนาะ หรือว่ากับคนอื่นค่ะ โอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่เฮาฮัก หรือว่าคนอยู่ใกล้ๆเฮาเนาะค่ะเนาะ บอกง่ายๆว่าต่างคนต่างเซฟเจ้าของค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้เนาะ พ่อใหญ่ก็นอนข้างล่างนี่ค่ะ บ่ได้นอนนำกันแล้วเนี่ย นอนคนละเตียงจ้ะ <laughs> เป็นบ่เป็นเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตรวจเนาะค่ะเนาะ ว่าเจ้าของมีเชื้อหรือบ่มีเชื้อ หรือว่าพ่อใหญ่ก็ออกไปเฮ็ดงานซุมื้อจั่งซี้นะ หรือว่ายายภาดา สมมุติว่าไปรษณีย์เพิ่นมาส่งของเนาะค่ะเนาะ ก็จับกล่องจับหยังซี้นะ โดยที่บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะเนาะ ก็เซฟเจ้าของไว้ ก็บ่ฮู้ว่า เจ้าของจะมีเชื้อหรือบ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต่างคนต่างเซฟเจ้าของไว้จ้ะพี่น้อง ไข่ยางมะตูมแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ต้มไข่มื้อนี้ได้ดี พอดีพอดีจ้ะ น้ำปลาแดกเนาะฮะ พี่น้อง เกือบหมดค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้อง ทางไทยเนาะค่ะเนาะ อันทางฝั่งลาว ทั่วยุโรปละจ้าพี่น้อง รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้อง ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ กินร้อนช้อนตรูเนาะค่ะเนาะ ช้อนกลางค่ะ ขอให้พี่น้องทั่วโลกแคล้วคลาดจากโควิดเนาะค่ะเนาะ 19 เนาะค่ะเนาะ รักษาสุขภาพ ขอให้คุณพระคุ้มครองเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้อง กดติดตามเนาะค่ะเนาะ และอันสุดท้ายก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ